สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับช่อง _axcooper วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Genshin Impact แล้ววันนี้เกม Genshin Impact อัปเดตใหม่ คือเมืองซูเมรุนั่นเอง เมืองใหม่ ตัวละครใหม่ map ใหม่ และอื่นๆอีกมากมาย เอาละครับ วันนี้เราจะมาเปิดหา Tighnari และน้อง Collei กัน เราไปเริ่มกันเลย โอเค อาวุธ โอเค เลือกละ แต่บอกก่อนนะคะว่า แม็กได้ทำการแอบไปเล่นมาบ้างแล้วนิดหนึ่ง เช่นไปเปิด teleport มา โอเค บอกก่อนนะครับว่าไม่มีการันตี <laughs> ตามเคย ทุกคนครับ เอาตามตรงป้าตอนแรกอะแม็กก็มีการันตีแล้ว แล้วแม็กก็เปิดให้น้องคลีไป แต่ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันไหม สำหรับแม็กอะแม็กมองว่าการมีการันตีอะแม็กรู้สึกแม็กเครียดมากเลยเพราะ มันไม่เชิงว่าเครียดหรอกครับ แค่ เฮ้ยเราอยากเปิดตัวนี้ว่าแต่เราก็เอ้ยมันก็มีการันตีคือเราคิดเยอะครับ แต่พอเราไม่มีการันตีอะแม็กรู้สึกว่าแม็กโล่งมากเลยอะเหมือนมันลุ้นนะเนาะ <laughs> โอเค เราไม่พูดเยอะแล้ว เรามาเปิดกันดีกว่า โอเค let's go ไป roll แรก Collei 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 ยัง ลามล่ะ Collei ไหม Collei อาวุธ เริ่มเลย โอเค ข้าม roll แรกผ่านไป ฟึบ roll สอง โอเค Collei ยัง อ๋อ จีโอน่า โอเค เอ๊ะ สีเท่าไหร่วะจำไม่ได้ มา roll แรกผ่านไปเราไป roll เอ้ย ไม่ใช่ roll ที่2ผ่านไปเราไปต่อกัน roll ที่3เลยครับ โอเค เฮ้ย น้อง Collei ไม่มาจริงดิ อะไรครับเนี่ย อาวุธอีกแล้ว โอเค ข้ามเลยแล้วกัน มา roll ที่3แล้ว เราไปต่อกันที่ roll ที่4วู้ let's go โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ Collei เอา โอเค ฟิช C7 แล้วเนี่ย my god ข้ามข้ามข้าม โอเค มูหูนะ โอเค โลที่4ต่อไปโลที่5กัน โอ้ โอ้ อือหือ Collei ไหม โอ้โทมะ ฮะ โอเคไม่เป็นไรโทมะก็ได้โทมะก็ได้ เฮ้ยทุกคน Collei ไม่มา อะไรครับเนี่ย นะกด shop ก่อน เรามาแลกนี้กันดีกว่า5โล มาเรามาเปิดกันต่อ โลที่6 Collei please Collei น่ารัก โอเค ข้ามเลยว้าน่ารัก ได้น้อง Collei แล้วทุกคน นี่กลุ่มดาวน้อง น่ารักจังเลย โอเคครับทุกคนเรามาเปิดต่อกันดีกว่า อีกกี่รอบวะเนี่ย อ๋ออีก2รอบโอเค โลที่7อ้าวได้ฟิชเชอร์มาอีกโอเค โลที่8 <gasps> โอ้ว้าว โอ้ว้าว เฮ้ย <laughs> จิวนะมาติดกันเลย โอ้ my god จะเป็นใครครับเนี่ย Let's go Tighnari let's go C1 ไหมอยากได้ C1 นะ โอเค โอเค let's go วู้ทุกคนครับถ้าไม่เสียงดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เอไปเราไปต่อกันดีกว่าโอเค ตอนนี้เราได้ทั้ง Collei และ Tighnari เรียบร้อย งั้น แม่ขอไปฟาร์มหา artifact หาของอัพ เล่นเนื้อเรื่องและไปเปิดจุด teleport เพิ่มก่อนนะครับ น่าจะใช้เวลาเยอะแน่ๆเลย งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคน เห็นเขาประกาศแล้วด้วยว่า มีไซโน นิโล และตัวละครใหม่อย่างแคนเดส ใน patch 3.1 นะครับ ไว้เราเจอกัน patch 3.1 แล้วเดี๋ยวแม่เอาตัวละครทั้ง Collei กับ Tighnari มาให้ดูนะ ว่าอัปเดตเป็นยังไงบ้าง ไม่สีอัปเดตไปถึงไหนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ